สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เอ๊ะเช้าแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเรามีงานนี่บ้านเราต้องทำงานเออเย่แล้วเย่แล้วโอ้ยเดี๋ยวล้างหน้าแปรงฟันก่อนแล้วกันโอ้ยเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนอีกที เช้าจริงปะเนี่ยเช้าหรือเย็นเนี่ยน่าจะเช้าแล้วโอ้ยทำงานก่อนทำงานก่อนหยิบแปรงสีฟันมาแล้วก็แปรงฟันก่อน ถุยน้ำลายชุดเฮ้ย แล้วก็อาบน้ำแป๊บนึง ทำงานทำงานทำงานปึ๊บขี้ก่อน โอ้ยอายพอกด ต้องทำงานสินะเราวันนี้โอ้ยลืมไปเลยตื่นสายไปเนี่ย โอ้ยตื่นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันยังไม่ทันกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันเอ๊ะ แต่เรากินพายไปเลยนี่หว่าอ่ะนั้นทำงานเลยแล้วกันทำงานเรานั่งเครื่องไหนดีเราทำงานที่บ้านนี่แหละนั่งตรงนี้แล้วกัน จะส่งทันไหมนะฮะส่งพรุ่งนี้โอ้ยแต่งานก็เยอะมากเลยส่งพรุ่งนี้ทันไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยข้ามันดีเฮ้ย
เฮ้ย
จะตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงใคร
ล้มล้มช่วยด้วยช่วยเล่นเอ้ยช่วยหน่อยชุบชุบชุบ
เฮ้ย เฮ้ย
จะตายแล้ว
น้อง
ช่วยหน่อย
เฮ้ยบ้านตรงข้ามมีคนด้วยเหรอ
อะไรวะ
เฮ้ยบ้านตรงข้ามมีคนอยู่ด้วยเหรอเฮ้ยน้อง
นี่
น้อง
ชุบหน่อยชุบหน่อยเสียงใครวะไม่ฟังเลยเฮ้ย
น้อง
เฮ้ยยิงมัน
น้อง
ยิงมันยิงมัน
โอ้ยเสียงดังโอ้ย
เลย
เดี๋ยว โอ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวต้องตามไปถึงหน้าบ้านโอ้ย โอ้ย น้องเสียงดังเฮ้ย
เก็บมาเลยพี่ผมเก็บมาเลย
เฮ้ย
ช่วยก่อนพี่ช่วยก่อนช่วยก่อนดิ
โอ้ ย
โอ้โหไม่ชุบวะ
โอ้ยน้องเสียงดัง
โอ้ยเหนื่อยว่ะแม่งเอ้ยไปหาอื่นเล่นดีกว่า
บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ด้วยเหรอเฮ้ยคุณ
ว่าอะไรครับ
ได้ยินเสียงเด็กในบ้านหลังนี้ป่ะ
ผมเมื่อกี้ได้ยินมากเลยผมเดินมาจากทางนู้นน่ะเสียงโคตรดังเลย
ผมอยู่บ้านหลังนี้มาเป็นปีๆอ่ะไม่เคยมีใครอยู่บ้านหลังนี้ครับเนี่ย
เหรอครับ
ไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้เลยจนกระทั่งอยู่ๆก็มีคนเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้น้องคุณเสียงดังมากเลยน้อง
จริงครับจริง
น้อง
เฮ้ยข้าวอยู่ไหนหิวข้าวเฮ้ยใครอะ
น้อง โอ้ย
ไปก่อนดีกว่า
แล้วใครวะเนี่ย
อ้าวชาวบ้านมาเต็มเลยน้องน้องน้องเปิดประตูหน่อยพี่ขอคุยด้วยนะครับน้อง
คุยอะไรอะ อะไรพี่
น้องเล่นเกมเบาๆหน่อยครับพี่ทำงานอยู่บ้านตรงข้ามเนี่ยน้องเพิ่งย้ายมาวันแรกเหรอ
เอาพี่มัน ใช่ครับผมเพิ่งย้ายมาวันแรก
แล้วพ่อแม่ล่ะ
พ่อไปเที่ยวครับไปเที่ยว
แล้วแม่ล่ะ
แม่ก็ไปเที่ยวพ่อไง
อ้าวแล้วน้องอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่อยู่คนเดีย้ว
โอ ยน้องพี่ทำงานอยู่บ้านพี่อยู่บ้านนั้นมันหลายปี 2-3 ปีอ่ะบ้านหลังนี้ไม่เคยมีใครมาอยู่เลยจนน้องแบบน้องมาเล่นเกมแล้วแบบพี่ทำงานแล้วมันเสียงดังมากเลย
เอาพี่ผมจะเล่นเกมอ่ะนี่บ้านผมนะพี่
ก็รู้ว่าบ้านน้องแต่น้องเสียงดังชิบหายเลย
โอ้ยไม่ผมไม่ฟังจะเล่นเกมเดี๋ยวเล่นเกมต่อเดี๋ยว
โอ้ยเสียงดังแต่เช้าเลยฮะจะทำงานเรากลับบ้านไปทำงานต่อดีกว่าหวังว่าคง
เออ
โอ้ยกำลังจะพูดเลยไม่มีเรื่องอะไร
เออ วันนี้ พอดี
อะไรครับเนี่ยคุณลุงสองคน
อ๋อพอดีลุงกำลังจะไปเต้นอาราบิกเนอะ
ลุ งคนไหนพูดครับ
ใช่ใช่
คนนี้คนนี้
คนนี้
คนนั้นคนนั้น
คนนี้นี่
อะไรครับ
ตอนนี้ลุงกำลังจะเดินไปเต้นอาราบิกเนอะ
อ๋อ
ใช่ใช่โคตรปวดหลัง
ก็ไปเต้นครับเขา มีเต้นแอโรบิกกันด้วยเหรอครับ
มีเนอะเห็นว่าคนนำเป็นเด็กหนุ่มเนอะ
เด็กหนุ่มนำเต้นแอโรบิกแล้วคุณลุงป้าเขาก็ไปกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่วันนี้เขานัดกันไปนะ
ก็
อ๋อโอเคครับ
ตรงนู่น
ตรงไหน
ตรง
ฝั่งแถวๆนู่น
อ๋อครับไม่ใช่ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ใช่ ก็ต้องเดินตามถนนไปน่ะ
ครับครับเจอกันครับถ้านั้นไปเต้นให้สนุกนะครับคุณลุง
บ๊ายบาย
ครับครับบ๊ายบายครับโคตรปวดหลังเลยเออ
เฮ้ย ปวดหลังแล้วลุงจะไปเต้นลุงจะกระดูกอะไรไม่หักเหรอ
เออ
ลุงยังไหว
ออกกำลังกายออกกำลัง
ฮะ
ลุงยังไหวลุงยังไหวลุงยังไม่แก่ขนาดนั้น
โอเคครับ โชคดีครับ
เจอกันเจอกัน
เจอกัน
เจอกันเจอกัน
อะไรไม่ได้ทั้งลุงทั้งเด็กคนแก่เด็กเอ๊ะอะไรวันนี้ กำลังจะพูดเลยหวังว่าจะไม่มีใครมาอีกเจอลุงซะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปทำงานก่อนแล้วกันเฮ้ยขึ้นไปทำงาน เฮ้ยน้องอยู่ปะเฮ้ยไอเด็กนั่นอีกแล้วโอ้มันจะเล่นเกมเสียงดังไหมวะ
โอ้ย พี่ผมก็เกมอยู่แป๊บนึงเมื่อกี้มีใครเรียกก็ไม่รู้โอ้
โอ้ยไปแล้วนอนดีกว่าไม่ทำแล้วงานเดี๋ยวค่อยตื่นมาตอนเย็นโอ้ยไม่เล่นแล้วไม่ทำแล้วโอ้ยนอนดีกว่า
โอ้
เดี๋ยวค่อยมาทำตอนเย็นแล้วกันไอเด็กนี่ คนเอ๊ะใครอ่ะคุณลุงอีกแล้วเหรอเอ๊ะ
ลูก ลูกเดี๋ยวพ่อขอออกไปออกกำลังกายเต้นก่อนเนาะ
เอ๊ะ
โอเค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 
เอ๊ะ
ออกไปละ
โอเค
เอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้มันแปลกจังนะฮะพ่อเอ้ยเฮ้ยนายบอกว่าพ่อไปเที่ยวเฮ้ยไอเด็กโกหกเอ้ยขอคุยด้วยหน่อยซะแล้วเฮ้ยเอ้า
เอาเอา
ลุงเป็นพ่อเด็กคนเมื่อกี้เหรอ
เอาใช่มีอะไรกับลูกลุงเปล่า
เอ้าไม่ได้ไปเที่ยวเหรอครับ
ก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะ
อ้าวลูกลุงบอกว่าไปเที่ยวเอ้าเขาบอกว่าพ่อแม่ไปเที่ยวครับแล้วแม่คุณไปไหน
ฮะ แม่ อ๋อเขาตายไปนานหลายปีแล้วล่ะ
เอ้าแล้วเขาบอกว่าไปเที่ยว
อืม
อ้าวไอเด็กโกหก
ผมบอกเขาว่าเขาแม่ไปเที่ยวสวรรค์นะ
อ๋อครับครับครับแล้วคุณลุงจะไปเต้นแอโรบิกเหรอ
ใช่ใช่
โอเคครับ เฮ้ยผมไปด้วย
เอาจะไปเหรอ
เอาเดี๋ยวผมไปเองครับผมไม่ได้เต้นหรอกผมไม่ได้อยากเต้นหรอกผมแค่ไปดูเฉยๆครับ
มีมอไซค์ไหมไปส่ง
เอา
เสร็จหรือยัง
ลุงหน่อยดิ เสร็จแล้ว
อ่ากว่าจะออกกว่าจะออกกันมาได้แล้วนี่ใครเนี่ย
อ๋อก็เด็กหนุ่มที่เราเจอไง
เอายังไม่ได้ไปเต้นหรอครับเนี่ยผมนึกว่าไปตั้งนานแล้วนะเนี่ยมันเย็นเลยนะครับ
ไปมาแล้วแต่มีธุระกลับมาบ้านนี่แป๊บหนึ่งอ่ะ
มี
ครับครับครับคุณจะไปเต้นก็ไปครับคุณเดินไหวไหมครับให้ผมช่วยดูแลไหมครับคุณลุง
ใช่ไปอีกรอบหนึ่ง
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไม่ไหว
ลุงยังเก๋าอยู่
ไม่น่าไหวนะครับเร็วครับลุง
ลุงยังเก๋าอยู่
ลุงวิ่งครับลุงทำอย่างนี้วิ่งอย่างนี้
ไง
แบบนี้กระโดดกระโดดวิ่งอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยโอ้ยเขาลุงเขาลุง
โอ้ยพอครับพอครับโอเคค่อยๆดีกว่าครับ
โอ้
ไปไป
บ้านผมก็ไม่
ค่อยๆเดินไป
ค่อยๆช้า
บ้านผมไม่ได้มีมอไซค์ส่งอ่ะแล้วลุงครับลุงช่วยบอกลูกคุณด้วยนะครับ
ลูกลุงไปทำอะไรให้เหรอ
ผมทำงานอยู่ผมตื่นเช้ามาทำงานตะโกนแต่เช้าเลยครับลุง
โอ้เดี๋ยวลุงจะค่อยไปสั่งสอนลูกแล้วกัน
แล้วก็โกหกด้วยครับบอกว่าไปเที่ยว
โอ้นี่ยิ่งหนักเลยเดี๋ยวลุงจะค่อยไปคุยกับลูกแล้วกัน
แล้วเขาพูดด้วยนะครับว่าลุง
ต้องเคลียร์เนี่ยเรื่องนี้ต้องเคลียร์
เขาบอกว่าไม่ค่อยชอบพ่อเท่าไหร่อ่ะก็คุณเป็นพ่อใช่ไหมล่ะ
โอ้อันนี้ โอ้อันนี้ยิ่งหนักเลยเดี๋ยวโดนดีแน่เจ้าลูกคนนี้
ต้องโดนต้องโดนอย่างนี้ต้องโดนสักครั้งไม่ไหวไม่ไหว
เออ ฮะนั่นไง
นี่ไงถึงแล้ว
เราสนใจมาเต้นแอโรบิกกันไหมครับ
ถึงแล้ว
เนี่ยนั่นไงคุณไปเลย
ลุงมาแล้วลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
ลุงมาเร็วลุงคนเสื้อแดงด้วยเอ๊ะ
ไม่ครับผมไม่เต้นครับ
ทำไมหน้าคน ไม่เต้นเหรอ
ไม่เอาครับผมคือลุงเขาแก่ครับต้องมาดูแลหน่อย
คนอื่นเขากลับกันไปหมดแล้วเหรอ
เออเมื่อกี้เพิ่งจบไปหนึ่งคอร์สน่ะ
นั่นสิ
ตอนแรกยังเห็นเมียนเยอะอยู่เลย
มันจะมืดแล้วนะครับเนี่ย
เอ้ยคุณเสื้อแดงมาเต้นกันดีกว่า
คุณ จัดไปเอาเลย
มาเต้นตามผมนะเต้นตามผมนะ
ครับครับ
ยืดก่อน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 ฮึบ
ฮึบ
คือยังไง
ผม
สะบัดตัวทำให้กระดูกอ่อน
คือ
เฮ้ยเดี๋ยวลุงลุง
นี่
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงไม่ได้ครับลุงเดี๋ยวลุงจะกระดูกหักเอา
นิดเดียวเองนิดเดียวไม่หรอกไม่สบายมากสบายมาก
โอ้โห
สะบัดสะบัด
หิวมาก
เร็วครับสะบัดครับสะบัดครับสะบัดสะบัด
เอาผมสะบัดอย่างเงี้ยผมสะบัดแบบนี้ได้ไหมนี่
สะบัด
เอาเลยเอาเลยครับอันนี้เป็นการแบบยังไงอะให้กระดูกพลิ้วไหวนะครับอ่อนแล้วทีนี้ก็แบบจะได้
ไม่ดูลุงเสื้อเขียวเขาดิครับเขานั่นนะครับ
โอ้เขาเจ๋งกว่าผมอีกอะโอเคท่าต่อไปท่าต่อไปท่าต่อไปยบฮึบฮึบฮึบ
ขอถามได้ไหมครับการเต้นแอโรบิกมันมีประโยชน์ยังไงครับ
ฮึบ ฮึบ
ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปอดแข็งแรงไม่มีพิษไม่มีโรคครับ
แล้วช่วยแบบช่วยเรื่องมารยาทได้ไหมครับคือแบบมารยาทอะครับช่วยได้ไหม
เอา
ไม่ช่วยไม่ได้นะครับอย่างนั้นน่ะ
คือคุณลุงครับผมว่าต้องบอกลูกคุณจริงๆผมไม่ค่อยชอบลูกคุณเท่าไหร่อ่ะ
เออ เดี๋ยวลุงจะ
เอาท่าต่อไปท่าต่อไป
สั่งสอนให้
นี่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 หมุนข้อมือหมุนข้อมือ
นะ
เอาเลยครับเอาเต้นเลยครับ
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแบบพิสดาร
นี่หมุนเยอะๆหมุนเยอะๆร่างกายจะได้สบายนะพวกลุงเดี๋ยวก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ฮะ
เออ
อะไรครับเดี๋ยวไม่ได้อยู่แล้วคืออะไร
เฮ้ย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 
ไม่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 เดี๋ยวผม
เฮ้ยลุกก่อนลุก
คุณครับเดี๋ยวผมขอสอนลุงเต้นได้ไหมครับลุงอ่ะ
อ่ะ คุณเอาเลยคุณเอาเลย
นี่ตบมือเฉยๆครับตบมือเป็นไหมถ้าเหลือท่าอะไรก็ได้ครับที่มันแบบขยับมือลุงไหวไหมนะลุงเสื้อเขียวอ่ะลุงไหวไหม
เออเออลุง
ไหวไหว
กระดูกลุงยังไหวไหมน่ะ
เฮ้ย
ไหวไหวไหวนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ย
เออ
กระดูกอ่อน
เฮ้ยอันนี้มีอะไรกันอะครับ
อ๋ออันนี้เต้น
แต่แอโรบิกครับเฮ้ยคุณ
แอโรบิก
มาสอนลุงเต้นมา
อ๋อผมเหรอได้ได้ได้
อ่า ทำตามผมนะทำตามผมนะเฮ้ยฮึบ
ตามอยู่
ฮึบฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบฮึบฮึบหมุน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 สายเอวสายเอวสายเอวนี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่ใช่
ยกฮึบ
อ่ะ
ยก
ฮึบ
ยกยก
ผมว่าเรื่องแปลกๆครับผมว่าลุงพอแล้วเดี๋ยวลุงตายเอานะครับ
ยก
สบายมากทำอย่างนี้ทุกวันแล้วก็แบบนี้
ทำนี้ทุกวันด้วย
แล้วก็
แล้วมันเข้าโรงพยาบาลทุกวันด้วยคนเนี้ย
แบบนี้
เอ้ยเดี๋ยวลุงลุงลุงมีคนเป็นลม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลุง
มีคนเป็นลมมีคนเป็นลม
หมอ
อ้าว
เออ
เรา
อะไรแค่นอนพักนิดหน่อยเอง
ทำไมคุณครับผมว่าการเต้นแอโรบิกมันก็อันตรายนะครับผมว่าควรมีหมอไว้ฉุกเฉินด้วยครับแบบหมอดูคอยดูแลครับ
ก็เมื่อกี้ผมจะกลับบ้านแล้วผมเห็นพวกคุณเดินมาพอดีอ่ะ
แล้วหมอล่ะครับหมายถึงหมออ่ะคุณไม่มี
ก็หมอเขากลับไปแล้ว
โอ้โหไม่มีหมอ standby หน่อยเหรอ
อ่ามีอยู่อย่างเดียวอ่ะ
แกยังเข้าโรงพยาบาลอยู่ไหมเนี่ย
ไปนึงเดี๋ยวไปเอาให้
อะไรครับ
ไม่เอาหรอกแค่นี้เองสบายมาก
อ่ะมันแล้วมาแล้วนี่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 
มันคืออะไรครับ
ใครปวดอะไรก็หยิบยาในนี้ทาวมามามาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคอร์สต่อไปกันท่าต่อไปท่าต่อไป
โอ้ย โอ้ยพอแล้วพอแล้วฉันไม่ไหวแล้วกระดูกฉันไม่ค่อยไหวแล้ว
นอนนอน เจ็บ
เขาไม่
เอ้ยอะไร
เจ็บหลัง
ไหวแล้วครับ
เนี่ย
มากเจ็บหลังมาก
นั่นก็เต้นครับเพื่อให้กระดูกแข็งแรงอ่ะอามาจึ๊บชึบ
คุณครับลุงเขาไม่ไหวแล้ว
โอ้แต่ รุ่นนี้อะไรไม่มีเปลี่ยนแล้วนะรุ่นนี้อะไรไม่มีเปลี่ยนแล้วนะ
อ่าอ๋อ โอ้โอ้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหยิบ
เออ เกรงใจกันบ้างเกรงใจกันบ้าง
นี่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 
เขาไม่ไหวแล้วคุณมา
ไม่ก็ให้กินยาไงยาแก้ปวด
มาแล้ว
ได้อีกท่าหนึ่งหนุ่มได้อีกท่าหนึ่ง
อีกท่าหนึ่ง
แกยังไม่เคลียร์อีกเหรอ
มาเล่นตามผมเลย
โอ้ย
ไหนท่าหนึ่งครับ
แก
คุณเต้นเร็ว
อ๋ออ๋อคุณเป็นลม
ยังไม่เคลียร์อีกเหรอ
เนี่ย
ง่วงนอนเฉยๆเมื่อกี้แค่ง่วง
เขาไม่ไหวแล้วคุณ
ง่วงง่วงนอน
ลุง ลุงผมเรากลับเถอะลุง
เอออ๋อไม่ไหวแล้วเหรอ
ลุง
แค่ง่วงนอนเฉยๆ
ผมว่าคนละ
ไป
แต่จะกลับ
เออ
คุณครับ
เลยก็ได้
เออแป๊บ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 นึงนะครับมีคน
กลับครับ
ว่าแล้วครับ
โทรมาครับผมเดี๋ยวรอผมตรงนี้สักครู่นะครับมีคนโทรมา
เดี๋ยวลูกคุณจะเป็นห่วงนะครับคุณ
ได้เดี๋ยวลุงจะกลับไปทำอาหารให้ลุงด้วย
ลุงชื่ออะไรเหรอครับ
ลุงชื่อเวงนะ
เวง
ใช่
เฮ้ย
คุณชื่ออะไร
เออเพนชัยเพนชัย
เพนชัยโอเคครับ
มาครับครับพร้อมยังครับภาคต่อไปฮึบฮึบโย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 ดื่มดื่มดื่มโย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 หึ
ไม่เต้นกันเหรอครับ
ลุงไม่ไหวแล้ว
มหึม โย
เมื่อกี้เข่าลุงเพิ่ง
ไม่ไหวแล้วก็กลับเลยครับกลับเลยครับถ้าไม่ไหวก็กลับเลยครับ
เมื่อกี้เข่าลุงเพิ่งดังกลอกเมื่อกี้เข่าลุงเพิ่งดังกลอกไป
ดังก็
กลับมาแล้วเหรอ
คือ
ใช่จะกลับแล้ว
เขาไม่ไหวนะครับคนแก่ครับคนแก่
ครับผมนั้นเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับผม
เออ ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับเลย
ไปเถอะครับ
กลับเลยครับลุง
ไป
แล้วคุณแล้วคุณลุงเหว่งต้องไปทำนี่ให้เนี่ยต้องไปทำอาหารให้ลูกคุณเนี่ย
ใช่เดี๋ยวลุงไปทำอาหารให้ลูก
แล้วลุงคุณชื่อนะเพนชัย
เป็นชัยเป็นชัย
อ๋อสองคนนี้เป็นเพื่อนกันเหรอครับ
ใช่แล้ว
อ่าใช่รู้จักกันมาตั้ง
เป็นเพื่อนกันนานยังอะครับ
รู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาล
อนุบาลตอนนี้แบบแก่จนหัวงอกแล้วยังอยู่ด้วยกัน
ใช่ ใช่รู้จัก
ใช่
โอ้โหเป็นเพื่อนสนิทกันมากอือหือ
ตั้งแต่3 ขวบ รู้จักตั้งแต่3 ขวบตอนนี้60แล้ว
ก็เป็นเพื่อนสนิทกันมากเลยนะครับเนี่ย
แน่นอนแน่นอน
ใช่แล้ว
มิตรแท้มิตรแท้
อ่ะ ถึงบ้านแล้วครับ
ถึงแล้ว
โอเค
เดี๋ยวไว้เจอกันไว้
เพื่อนโชคดีเลยโอ้ไว้เจอกันไว้เจอกันเพื่อนชาย
เจอกัน พรุ่งนี้เดี๋ยว งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวไปดูไอ้หนังสือพิมพ์ที่ไอ้นี่ตรงนั้นเดือน
โอเคโอเคไว้เจอกัน
เอาไว้เจอกันไว้เจอ
หนังสือพิมพ์ฉัน
ไว้เจอกัน
กันไว้เจอกัน
ด้วยนี่คุณลุงไม่ใช้
ลุงครับ
iPad iPhone กันเหรอครับอ้าว
ฮะ
โตโต้อยู่บ้านไหม
อ๋ออยู่น่ะมีอะไรเหรอ
อ้าวเพื่อนเหรอ
ผมจะมาเล่นด้วย
อ๋อมันมืดแล้วมันมืดแล้วกลับบ้านเถอะ
เฮ้ยในโต้เนี่ยเพื่อนในโต้
ผมเพิ่งให้มาเนี่ยผมเพิ่งล้างจานเสร็จแม่ก็เลยบอกให้ไปเล่นกับโตโต้
ลูกใครฮะเนี่ยลูกใครฮะเนี่ยดึกดื่นแล้วเนี่ย
ลู กป้าแจ๋ว
ลูกป้าแจ๋ว
ทำไมชื่อแต่ละคนแบบ
อืม
ชื่อยุคไหนครับเนี่ยแป๊บนึงครับคุณ
ก็คนแก่เอาอะไรกันมาก
ลุงอ่านหนังสือพิมพ์คุณลุงไม่เล่น
อะไร
iPhone iPad อะไรพวกนี้เหรอครับ
ลุงลุงมี
ใช้กันไม่เป็น
อ๋อ
ลุงมีแค่โทรศัพท์ลุงใช้แค่โทรหาลูกน่ะนอกนั้นใช้ไม่เป็นหรอก
อ้าวแล้ว YouTube Netflix อะไรแบบนี้ Facebook
ให้ลูกเปิด
ลุง ให้ลูกเปิดให้
อ๋อครับครับครับ คุณลุงเข้าบ้านเลยครับ
เอางั้น
โอเค
เล่นกับโตโต้ดีกว่า
ไว้เจอกันไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มงั้นไว้เจอกันไปละเจอกันไว้เจอกัน
เจอกันครับลุงเพนชัย
ได้ได้โชคดีโชคดี
เออถ้างั้นถ้าไม่รังเกียจอะไรมากินข้าวด้วยกันไหม
กินข้าว ใจดีเหรอครับ
ไม่ใช่ใน
ได้ครับขอบคุณครับโอ้ยเฮ้ย
มา
เหมือนลืมทำงานเลยแฮะเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันลุงครับผมยังไม่ได้ทำงานของผมเลยอะ
โอ้ไม่เป็นไรมากินข้าวก่อนเดี๋ยวสมองไม่แล่นอ่ะ
เข้าได้ใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณครับ
ได้
เฮ้ย
โตโตลูกมากินข้าวให้แล้วลูก
เล่นดิว่าเร็วเร็วไอ้โต้วางดิวางไอ้โง่
เดี๋ยวไปเรียกลูกแป๊บนึงนะ
เล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่พ่อเล่นเกมอยู่
เฮ้ยคืออะไรอะ
ตอนนี้เล่นเกมเนี่ยเดี๋ยว ขอไปดูกัน
เฮ้ยเฮ้ยยิงมาดียิงมาดียิงมาดี
โอ้โห
จะตายแล้วจะตายแล้วทำไมเล่นโง่จังวะเอ้าเล่นกากอ่ะ
ไปกินข้าว
เอ้ยเอ้า
เออ
พ่อ
ไปกินข้าวไม่งั้นพ่อไม่จ่ายพ่อไม่เติมเกมให้นะ
อ่ะโอ้ เฮ้ย
เอาไม่พ่อทำไมพ่อไม่เติมอ่ะ
ไปกินข้าวจะกินไหมจะกินดีๆไหม
โอเคพ่อกินก็ได้
เออไปกินข้าวก่อนน้องเอ้ยน้องพี่เข้าบ้านไม่ได้ด้วยแหละเห็นไหม
ไปลง
เอ้าไอพี่คนนี้เนี่ยญี่ปุ่นน่ะ <laughs> พี่
ไม่ได้บ่นน้องอะ
พูดกับ
อะไรเหรอ
บ่น
เอ้าผมเล่นเกมเฉยๆพี่
พูดกับพี่เขาดีๆสิ พูดกับพี่เขาสิ
โอเคครับพ่อโอเคครับพ่อโอเคครับ
ไปไปไปลงไปกินข้าวเถอะ
นี่น้องพี่กินข้าวด้วยนะน้องน้องชื่อโตโต้ใช่ไหมเอ้ยโต้โตโต้หรือโตโต้
โตโต้โตโต้โตโต้
โตโต้ ไหนเออคุณลุงครับใจดีนะครับให้ผมกินข้าวด้วย
นี่ โอ้ย ได้กินได้เนี่ยวันนี้เองดูแลลุงมาเยอะแล้ว
แล้วน้องชื่ออะไรอ่ะเอ้ยไม่ใช่น้องคนเนี้ย
ชิบี้
บี้
ใช่
บี้โตโต้ใครวะลุงเว
ใช่
อ่ะ
งแล้วก็ลุงเพนชัยโอ้ยแต่ชื่ออ่ะ
มากินกันเลยกินก่อนเลย
ผมนั่งไหนอะ
เอ้าน้องก็นั่งไปสิ
นั่ง นั่งไป
เอ๊ะ พ่อทำอะไรกินอ่ะพ่อ พ่อทำอะไรกินอ่ะ
กิน
ก๋วยเตี๋ยว
เออ
ก๋วยเตี๋ยว
คุณลุงครับผมยืมคอมคุณลุงทำงานได้ไหมครับแบบคอมลูกคุณก็ได้ครับโอเค
อ๋อได้เลย ได้ได้ได้
แล้วผมขอขึ้นไปทำงาน
เฮ้ยครับผม
ไม่ได้ก็ลุงเขาอนุญาตพี่แล้วว่าพี่ขอยืม
เอาพ่อไปอย่างเงี้ยได้ไงพ่อ
วันนี้เองไปทำอะไรกับพี่เขาไว้ฮะ
ผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะว่า ไม่ได้คุยเลย
ไม่น้องเสียงดังอ่ะ
ก็นี่มันบ้านโตโต้จริง
เขา
โอ้ยเป็นเพื่อนกันเออเข้าข้างกันก็ไม่ผิดหรอกไม่แต่มันรบกวนชาวบ้าน
ก็นี่มันบ้านของโตโต้
เออยืมคอมหน่อยนะ
ไม่
เดี๋ยวพังคอมเลยแล้วกันลุงครับคอมโตโต้เครื่องที่เครื่องไหนครับ
เครื่องตรงกลางนะ
เครื่องตรงกลาง
เฮ้ยพี่จะทำอะไรอ่ะ
ไม่ให้เล่นหรอกไม่ให้เล่นหรอก
โต้โต้อยู่ไหมโต้
เฮ้ย
ใครมา ไปดูซิ
ไอโต้
เฮ้ยฟีฟ่านายมาแล้วเหรอฟีฟ่า
โอ้ใครอีกวะนะ
มาเร็ว
ไปกันแบบฟีฟ่าเราไปเล่นวาโลแรนต์กัน
เกม
จริงจริงวาโล
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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 เฮ้ยหยุดมันมีคอมสามเครื่องเฮ้ยพี่ขอไม่พี่ขอ
พี่นี่เขาบอกพี่ผมพี่เอามาทำไมอ่ะ
ไม่เอาพี่จะทำงานพี่จะทำงาน
พี่ผมรักกันแล้วพี่
ออกเร็วเขาเป็นใครไม่รู้เนี่ยออกไป
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
อะไรเนี่ย
นี่แหละชีวิตนี่แหละชีวิตหนึ่งวันของผม
ใช่
ผมต้องมาฟัง
เอาไปเลยเอาไปเลยอะไรไหนลุงครับขอคุยด้วยหน่อย
กดวาโลวาโล
เบาๆหน่อยเฮ้ย
หัววะลุงชีวิตลุงทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็ถ้าอยู่บ้านลุงก็ต้องฟังเสียงเด็กพวกนี้เล่นโตโต้ชอบพาเพื่อนมาน่ะ
ไปเข้าเวเข้าเวเข้าเว
ผมยอมตายเลยครับ ผมไปแล้วครับ
มีข้าวให้กินไหมขอขนมกินหน่อย
ก็ก๋วยเตี๋ยววางตรงนั้นน่ะ
ไม่เอาจะกินข้าวเอ้ยจะกินขนม
โอ้ย
ไม่มี
นี่ไงเค้กเนี่ยขนมเค้กเนี่ย
โอเคไปเอาไปกินกันดีกว่า ใช่ไปกินหน้าคอมเลย
โอ้ย ลุงโชคดีครับ
เล่นเกมต่อละ
เดี๋ยวมันเป็นอยู่เป็นเพื่อนลุงก่อน
ลุงผมไม่ไหวจริงโอ้ยผมอยากจะตายแทนอะ
ทำไมตีมาเลี้ยงโตโต้ลุงก็อยากย้ายบ้านเหมือนกันนะตอนนี้
บ้านพี่เอาบ้านพี่ไม่มีอ่ะมีแต่ตรงเนี้ย
บ้านพี่มีแน่เลย
เออบ้านพี่ไม่มีของเล่นนะจริง
ไม่รู้จะไปดูพี่บ้านพี่หลังไหนอะ
เออไม่ต้องตามมาหรอกน้องจะไม่เล่นของเล่นบ้านพี่ทำไมอ้าว
พี่จะไปไหนพี่ก็ผมเบื่อบ้านโตโต้
เออพี่จะกลับบ้านพี่อ่ะกลับบ้านดีกว่า
อันนี้บ้านพี่
เหนื่อยทั้งวัน
พี่ไปไหนพี่ตามไปด้วยดิ
เอ้ยอย่าออกไป
บ้านพี่มีคอมไหมอ่ะ
กลับบ้านกลับ
โอ้
บ้านอย่าไปโซนบ้านพี่เขาอย่าไปโซนบ้านพี่เขากลับบ้าน
โอ้ยคืนไปทำงานดีกว่าด้านบน
เฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะ
กลับบ้าน
มีงานด้วยเหรอ
ลูก
เฮ้ยมีคน
พ่อบอกให้กลับบ้าน
เฮ้ย
โอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะเฮ้ย
ไอเด็ก
บ้าน
โอ้ย
พี่มีคอมเยอะพี่มีคอมเยอะจังอะพี่
เออพี่รวยครับไม่เป็นไรมากหรอกไปแล้ว
โอเคพี่
ไม่น้อง
ผมขอสักตัวนะ
เออผมขายบ้านครับจบผมขายบ้านไปแล้วเออขายบ้านขายบ้านเอาไปเลยหลังนั้นนะเอาไปเลย
พ่อซื้อหน่อย